โอ้โหต้องบอกแล้วครับว่าโคตรเดือดโคตรมันสุดยอดวิวร่างทองครับนี่มันเทพวิวกุลวุฒิครับโอ้โหเราสามารถเอาชนะมือสองของโลกได้แบบหมดจดเลยนะครับสองต่อศูนย์เกมครับโอ้โหยอดเยี่ยมไปเลยครับวิวกุลวุฒินี่แข่งที่ปารีสฝรั่งเศสนะครับในการแข่งขันชิงแชมป์โลกล่ะครับต้องบอกเลยว่าการที่วิวเนี่ยเจอกับแอนทอนเซนเนี่ยแล้วเกมเนี่ยมันยากนะครับส่วนสูงเนี่ยแอนทอนเซนก็ได้เปรียบกว่านะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องชมจริงๆนะครับว่าวิวกุลวุฒิวิทิตสารเนี่ยสามารถจะฉายร่างทองมาได้นะครับคือเกมโดยรวมเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาอ่ะพยายามจะเล่นเกมยื้อเกมยาวเพราะว่าถ้าเกมยื้อเกมยาวทีไรเนี่ยเราอาจจะออกมาเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะครับแต่วิวครับโอ้โหเล่นฉลาดมากพยายามปิดเกมเร็วพยายามจบเกมเร็วนะครับจังหวะยากๆคือดักตีได้หมดนะครับแล้วต้องบอกว่าเล่นเล่นอดทนเล่นฉลาดไม่เร่งไม่รีบไม่มีความกดดันนะครับคือดูรู้ว่าวันนี้มาแบบสบายใจแล้วมารู้ว่าวิธีการเล่นจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับถึงขนาดที่ว่าเล่นเอาแอนทอนเซนเนี่ยนอนลงกับพื้นน่ะ คือแล้วแอนทอนเซนก็ผิดพลาดเยอะเองด้วยส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับต้องบอกว่าตีออกเองตีเสียเองคือเหมือนกับว่าสมาธิเนี่ยเจอพลังของวิวกุลวุฒิวิทิตสารเข้าไปเนี่ยนะครับมันทำให้เหมือนกับว่าคุมสติไม่อยู่อ่ะเอางี้ดีกว่าตีกี่ทีกี่ทีก็เข้าทางวิวหมดตีแบบไหนมาก็เข้าไม้เข้ามือแบ็คแฮนด์โฟร์แฮนด์คือเล่นได้หมดนะครับโอ้โหถึงขนาดแอนทอนเซนต้องบางทีต้องใช้ลูกแปลกเข้ามาช่วยนะครับนะฮะคือไขว้แล้วหว่างขาก็แล้วเลี้ยวก็แล้วแต่สุดท้ายครับเจอวิวเข้าไปไม่รอดจริงๆครับคือผมเห็นและเราได้ดูกันเนี่ยช่วงแข่งประมาณตีหนึ่งกว่าเนี่ยนะครับคือต้องยอมรับจริงๆว่าเฮ้ย โอ้โหแล้วแอนทอนเซนไม่ช็อกเอาไงวะเนี่ยเจอแบบนี้เนี่ยนะครับแล้วแต้มในเกมแรกเนี่ยนำค่อนข้างเยอะด้วยนะสิบสี่เก้าอย่างเงี้ยครับบางทีนำไปเรื่อยๆนำไปเรื่อยๆมันก็ท้อครับคือหลายๆจังหวะเนี่ยมันจะมีเหมือนกันว่าเออบางทีอาจจะติดประมาทนิดนึงติดเล่นนิดนึงโฟกัสแต่ว่าให้ครั้งเดียวครับสุดท้ายวิวตบแบบปั๊บโอ้โหเอาเอาให้อยู่อ่ะเอาให้อยู่อ่ะครับคือไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วนี่คือประวัติศาสตร์ด้วยนะทุกคนฮะประวัติศาสตร์อีกหน้าวิวกุลวุฒิเข้าชิงแชมป์โลกเป็นปีที่สามติดต่อกันโดยเป็นนักแบดไทยคนแรกที่ทำได้นะครับแล้วก็จะเข้าไปป้องกันแชมป์เนี่ยกับอาฉีนะครับอาฉียุฉีคือแม่งก็เบอร์หนึ่งของโลกไงนะครับโอ้โหคือแต่ละคนเนี่ยปราบมือสองจะไปกลัวไหมมือหนึ่งนะครับก็ปราบไปเรื่อยๆคือต้องบอกว่า วิวเนี่ยวันนี้อยากจะให้ถ้าสมมติเราเข้าชิงเนี่ยเราเล่นพรุ่งนี้ไงช่วงสักสามทุ่มนะก็มีถ่ายทาง True Sport นะครับอ่าก็ไปติดตามดูได้แต่ว่าต้องบอกเลยว่าสมาธิทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราต้อง control ให้ได้เหมือนเกมนี้นะทุกคนคือถ้าทำได้คือจบไงนะครับแล้วช่วงท้ายเนี่ยนะครับแต้มมันต้องไปรันไปที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยไงนะครับวิวก็ยังคุมสติได้ก็นำสิบแปดต่อสิบสามนะครับเกมโดยรวมแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าพยายามจะแรลลี่นะแต่สุดท้ายวิวไม่เล่นด้วยนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตีกระตุกบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วตบนี่คือแบบแอนทอนเซนก็ต้องยอมเหมือนกันนะครับในแต่ละจังหวะคือดูไปก็ไม่เครียดนะเอาจริงๆเกมนี้คือพอดูแล้วแบบเราค่อนข้างทำได้ดีกว่าเนี่ยนะครับส่วนในเซตที่สองเนี่ยก็ค่อนข้างสูสีนะในช่วงแรกเนี่ยนะครับคือมันสูสีกันไปสูสีกันมาผัดกันไปผัดกันมานะครับแต่มันมาทิ้งกันช่วงท้ายคือช่วงท้ายเป็นช่วงที่แบบโอ้โหอยู่ๆเราก็มาทิ้งแล้วเรามีตั้งห้า match point อะครับนะครับคือแบบได้ห้าทีเราจะไปพลาดอะไรอะครับเราก็เก็บกินเลยฮะเก็บกินสบายเลยครับสรุปเราก็เอาชนะไปเนาะสองต่อศูนย์เกมนะครับแล้วก็ไม่ต้องเล่นถึงสามเกมนะครับยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ดแล้วก็ยี่สิบเอ็ด สิบห้านั่นเองขาดอยู่นะทุกคนขาดอยู่นะหกแต้มเนี่ยนะครับกับสี่แต้มไม่ธรรมดาวิวร่างทองนะครับเอออ่ะแต่ว่าถ้าเข้าไปแข่งเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูสถิติกันนิดนึงดีกว่าว่าเข้าไปแข่งแล้วเจอกับเบอร์หนึ่งของโลกเนี่ยอย่างฉียุฉีเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าในการแข่งขันครั้งนี้นัดสุดท้าย Dream Final ครับวิวกุลวุฒิมือสามครับเจอกับมือหนึ่งของโลกโค่นสองไปแล้วโค่นหนึ่งอีกสักทีจะเป็นไรเราเฮ้ยฮึกเหิมมากครับทุกคนเออแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามาดูสถิติต่างๆเนี่ยก็สำหรับปีนี้นะในชิงแชมป์โลกเนี่ยรอบหกสิบสี่เนี่ยเราก็เอาชนะมาได้ ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด นะครับเป็นนักแบดจากอาเจนนะชนะไปแล้วก็มาเจอกับเกาหลีใต้บยองแจคิมนะฮะคิมบยองแจเออนะฮะยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด หกแล้วก็มาชนะทางด้านของฟราฮานนะครับซึ่งก็ต้องออกแรงกันถึงสามเกมด้วยกันนะครับก็เอาชนะไปได้นะแล้วก็มาเจอโจนาธานคริสตี้ก็สามเกมเอาชนะไปได้เหมือนกันนะแล้วสุดท้ายครับเจอแอนทอนเซนนะครับก็ปราบไปได้แล้วไปเจอมือหนึ่งฉียุฉีเอาวะจะไปกลัวอะไรล่ะครับมันมาถึงขนาดนี้แล้วห้า ห้าแมตช์ไปแล้วจากหกแมตช์ที่เล่นไปสิบเกมไปแล้วจากสิบสองเกมที่เล่นไปและห้าสิบเจ็ด point เปอร์เซ็นต์ ที่เราทำได้และอยู่ในรอบชิงชนะเลิศนั่นเองนะครับคือถ้ามาเทียบสถิตินะฮะถ้ามาเทียบสถิตินะต้องบอกเลยว่าวิวกุลวุฒิวิทิตสารเนี่ยเคยเจอกันมาเนี่ยตอนนี้ชนะไปสามแพ้ห้านะครับแล้วก็ ทำไปได้สามร้อยสิบสองแต้มเขาทำไปสามร้อยสิบหกแต้มคือใกล้เคียงมากคือเราเจอเราไม่กลัวนะครับเออเราไม่กลัวเราอายุยี่สิบสี่เขายี่สิบเก้าส่วนสูงเนี่ยมีคนแจ้งมาว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับแต่ว่าทางด้านของอาอาฉีเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ถนัดขวาเหมือนกันนะครับห้านัดหลังสุดเขาชนะรวดเราก็ชนะรวดเช่นเดียวกันนะครับไม่มีอะไรต้องกลัวนัดล่าสุดเนี่ยนะครับไดฮัตสึอินโดมาสเตอร์เราชนะนะสองต่อศูนย์เกมนะเออสิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดนะครับอันนี้ก็คือทางอาฉีแพ้ไปนะแล้วก่อนหน้านั้นอาฉีชนะสองต่อหนึ่งเกมนะครับอ่าแล้วก็ถ้าย้อนไปอีกนะครับก็เป็นอาฉีนะครับแล้วก็ถ้าเอาแบบย้อนลึกเข้าไปอีกเนี่ย <laughs> คือต้องบอกกันตามนี้มันก็ขึ้นมานะปารีสสองพันยี่สิบสี่โอลิมปิกเราชนะไปสองต่อศูนย์เกมนะเออยี่สิบเอ็ด สิบสองแล้วก็ยี่สิบเอ็ด สิบนั่นเองนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมสุดๆไปเลยครับแบบนี้นี่มันมันต้องคุยครับมันต้องแบบสุดยอดนะครับคือมันไม่มีอะไรที่แบบยิ่งใหญ่เข้าชิงสามปีติดเนี่ยเออเป็นประวัติศาสตร์ของนักแบดไทยคนแรกนะที่ทำได้ก็ต้องยอมรับแล้วครับว่านี่ สุดยอดดีจริงๆดีจริงๆนะครับสามทุ่มสิบห้านะเจออาฉีนะครับในวันอาทิตย์ส่วนคอมเมนต์เนี่ยแฟนแบดมินตันก็บอกว่าคุ้มกับการอดหลับอดนอนเก่งที่สุดสุดยอดพรุ่งนี้เจออาฉีมันแน่วันนี้เล่นแบบไร้ที่ติสุดยอดมากแชมป์เก่าปีที่แล้วที่ถึงชิงมีแค่วิวกับซุงแจดีใจกับน้องมาก สุดยอดมากชนะแล้วนอนหลับฝันดีเออนะมาเพื่อทุบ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 เท่านั้นร่างทองยิ่งกว่าตอนโอลิมปิกอีกสุดยอดมากๆโอ้โหอันนี้คือแฟนแบดบอกเองนะน้องวิวพี่นอนดึกๆรีบปิดเกมนี่ตอนกำลังแข่งอยู่ก็มีคนส่งมานะครับสุดยอดคือส่วนมากแล้วอะชมแบบเรียกได้ว่าชนิดที่ว่า เออมันต้องยอมใจจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเชียร์ไปพร้อมกันนะก็วันนี้แหละนะครับวันอาทิตย์เนี่ยแหละนะครับสามทุ่มสิบห้ามาได้แล้วนะครับมารอเลย True Sport นะครับยังไงเดี๋ยวเจอกัน